สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ นี่เจ้า PC 130 นะครับ นี่ก็มาเปิดขอบสระนะครับ เตรียมที่จะตีตอหม้อหรือว่าตอกเสาเข็ม เนี่ยจะขึ้นตรงเนี้ยครับนี่ ขึ้นมาลื่น แท็กหลุดข้างหนึ่งไปเลย โอ้ เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ
หยาบเลยจารย์ จารย์ นี่น่ะจารย์แต่ไงดอกเรา
เสียศูนย์เลย ปั่นแล้วงัด คลายจาระบีออกก่อน ให้มันง่ายๆ หน่อย ติมตรอหันเปียกหน้าล่ะ โอ้ เหนื่อย นัวก่อน เดี๋ยวให้อาจารย์ใหญ่ใส่แท็กให้ครับ เลย ฮะ นี่มันโบกทางนี้แล้ว อากอนมาโบก อาจารย์คริต แม่ เจ้านี่ประสบการณ์โชกโชนในเรื่องใส่แท็ก เอ้ย ไม่ได้เอาเหล็กมาด้วยเนี่ยก่อน เอามาเดี๋ยวแดกหมงัดเด้ หนัว เดี๋ยวดูอาจารย์คริตใส่แท็กครับ นี่จะง่ายหรือจะยาก ปั่นเลย เฮ้ยงัดตรงมุมเหมือนเมื่อกี้ก่อนให้มันงัดตรงมุมอ่ะ นี่ นี่วิธีใส่แท็กของอาจารย์คริตจะง่ายหรือจะยาก เอา เฮ้ยหลุดขึ้นแล้ว มันตกทางโน้นคืน
วันมาเองมันกดตรงนี้หรอ ตรงไหน
เข้ายัง เข้าใหญ่ก่อน เฮ้ยคลายจาระบีออกให้หมดก่อนดิ อัดจาระบีก่อน อาจารย์บีมาก่อน ปั่นดูก่อนไอ้เคสปั่นก่อนเฮ้ย ใส่ง่ายอยู่นะอาจารย์คริตนี่ เฮ้ยขึ้นมาไหวไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเฮ้ยสายไฟไปขึ้นโน่นไปขึ้นโน่น เดินไปขึ้นโน่น นี่อาจารย์ โอ้ นี่ครับตีขอบนะครับตีขอบ นี่เก่าจริงๆเนี่ยอาจารย์คริตเนี่ย แท็กหลุดนี่ใส่ได้เลยครับ ขนาดช่างมาถอด ช่างถอดไม่เป็นนะครับใส่ไม่เป็น อาจารย์คริตนี่ได้มาสูตรนี้มาจาก ทีมงานเพชรภูทอง หรือว่าอาจารย์เพชร นี่แจ๋ว ในเราตีขอบเนี่ยครับขอบในรอบสระนี้ไปเลย อันนี้เรา2 วันครับนี่ได้เป็นตัว L เดินไปแล้วดุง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  โอ้โห ไปแล้ว เดี๋ยวเราจอดข้างบนนะครับจอดข้างบน แต่ตอนเช้าเราก็จะเดินทำตรงไหนเดี๋ยวเราวางแผนกันอีกทีครับ อันนี้วันหนึ่งนะครับนี่เส้นนี้วันหนึ่ง ค่อยๆเลาะค่อยแลมนะครับทำเร่ง ปวดปาดไม่ได้เลยส่วนพวกทีมงาน6 ล้อก็วิ่งนะครับวิ่งดิน ส่วนผมก็เนี่ยมาทำงานชั่วโมงหรือว่า รับจ้างรายวัน ครับเหมากันเป็นวันไปเลยเจ้า PC 130นี่ก็2 วันแล้วครับ แต่ก็ไม่เต็มวันดีเท่าไหร่ โอ้ย เหนื่อย พรุ่งนี้เราก็จะมาตีเนี่ย เดี๋ยวดูหน้างานครับนี่ พรุ่งนี้ เส้นนี้ครับนี่ เส้นนี้เลย เดี๋ยวจะลงไปตรงนี้แหละ นี่ตีตรงนี้เสร็จ แล้วก็จะไปลง ฟากโน้นอีก ก็กะอยู่ประมาณไม่เกิน10 วันนะ ดูคร่าวๆไปแล้ว ตามที่คำนวณ เดี๋ยวเราจะ เร่งทำตรงนี้เสร็จก็ เนี่ยจะตีแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เลย ตอนที่ยังไม่ได้ตีนี่เสี่ยงมากเลยครับดูไม่กล้าเหมือนจะไม่กล้าลงนะครับ พอ ตีไปเดินย่ำไปนี่ไปก็ ไม่มีปัญหาครับ สบายสบาย ใจผมเนี่ยเอารถไถมาปาดเองเนี่ยแจ๋วเลย แต่ผู้รับเหมา เนี่ยบอกว่า save หน่อยครับ save งบตั้ง50 กว่าล้านไม่จะ save ทำไม แบ่งให้แมคโครสัก2 ล้านจะเป็นไรไป <laughs> นี่ รอบเลยครับนี่รอบเดี๋ยวผมพาดูรอบไปโน่นนู่น สุดอยู่นู่นครับนี่โอ้โห800 กว่าเมตร ไม่ใช่น้อยๆครับนี่ดูครับ เนี่ยฝีมือครับ แต่เสียอย่างเดียวมาทำแท็กหลุด ให้จารย์คริตตำหนิได้เลย นี่นะครับนี่ดูครับตาม step นี้เลยครับ step นี้ งานก็ไปเรื่อยๆครับ แจ๋วๆมีงานวิ่ง ดินมีงานวิ่งกันทั้งสองคัน โอ้งานเข้าเพียบ ก็ถือว่า เป็นดวงดีของเรา ส่วนคลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามด้วยนี่ผลงานนะครับ นี่ขับเองนะครับนักเลงพอ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ